ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมอย่างเข้ม ครั้งที่ 1 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านห้วยอาลัย ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นาย Pitak กินนรีโดน เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2526 ปัจจุบันอายุ 38 ปี เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ณ โรงเรียนบ้านห้วยอาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านคำภู อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนภูทอกวิทยา อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเจ็ดสีวิทยาคาร อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาระดับอนุปริญญาที่วิทยาลัยพละศึกษาอุดรธานี และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยสันตพลอุดรธานี ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนวิชาการป้องกันการทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนวิชาศิลปศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สอนวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และสอนวิชาลูกเสือ แนะแนว และกิจกรรมชุมนุม รวมทั้งสิ้น 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูเวรประจำวันศุกร์ 2. ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 3. ครูฝ่ายปกครอง 4. รับผิดชอบงานด้านสัมพันธ์ชุมชน 5. ครูเวรกลางคืน ด้านการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบวินัยของข้าราชการ และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาของราชการอย่างเคร่งครัด ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และข้าพเจ้าปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่งต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ และสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกสถานการณ์ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงตามหลักพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามค่านิยมของสังคม และอยู่อย่างพอเพียง 1.5 จิตวิญญาณและความเป็นครู ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมให้แก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ มีความสุขในการจัดการเรียนการสอน รักและศรัทธาในวิชาชีพครู 1.6 จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าไม่เคยละทิ้งหน้าที่ต่างๆที่รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นงานในชั้นเรียน งานบริการ และการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน 2. ด้านการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการศึกษาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อสนองความต้องการของผู้เรียน 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและผู้เรียน มีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน และปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน และพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกัน 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมและศึกษาดูงานด้านการสอนและงานหน้าที่พิเศษตามที่รับมอบหมาย และศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญ และเต็มใจให้ความร่วมมือกับคณะครูในทุกกิจกรรม และข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษาร่วมมือกับคณะครูทุกๆกิจกรรม 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจ บริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงาน สนับสนุนงานฝ่ายบริหาร 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนในทุกระดับชั้น เพื่อให้เข้ากับการเรียนรู้ในยุคศตวรรษที่ 21 ข้าพเจ้าใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นแนวทางในการเรียนรู้ของผู้เรียน และเพื่อการค้นคว้าหาความรู้ของผู้เรียนในสื่อทศวรรษที่ 21 เช่น Facebook YouTube เพื่อความเหมาะสมและความต้องการของผู้เรียน ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับไว้ และจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไปให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณครับ